เอาพริกให้เพื่อนๆดู คือต้นเดียว นี่ต้นเดียว พริกขาวห้อยลง ดูนะ ดกมากเพื่อนๆ อย่าเอาไป ดู มีแต่ลูกพริก โอ้ย นี่ ดูเพื่อนๆ สวยไหม เนี่ย ต้นเดียวจริงนะเพื่อนๆ นี่ ต้นเดียว ดูความดกของเขา ดู ส่องใต้ต้นให้ดูเลยเนี่ย ดกมากๆ ลูกสวยด้วย นี่ ลูกเขายาวสวยด้วยนะดู พริกพันธุ์เนี้ย เผ็ดกรอบอร่อยค่ะเพื่อนๆ เนี่ย ให้ดูใกล้ๆ ต้นเขาไม่สูงนะ หมอบอยู่ใต้ต้นมันเนี่ย ถ่ายวิดีโอให้เพื่อนๆดู สวยเนาะ สวยมาก นึกว่าเขาจะไม่มีลูกด้วยนะ เอาเสียบกระถางไว้เฉยๆ รอดก็รอด ไม่รอดก็ช่างประมาณเนี้ย แล้วเราเอาฮอร์โมนไขรดให้เขาอะดูดิ ดกมากๆ ดกกว่าเพื่อนเลยแหละ ปีนี้นึกว่าจะไม่ได้พันธุ์นี้นะเนี่ย ได้มา 3 ต้น ดกจริงๆ เนี่ย ตอนนี้กี่ทุ่มแล้วนะ ตาก็จะหลับเลิกงานมา ทุ่ม 20 แล้ว ช่วงเดือนนี้มันมืดเร็วเพื่อนๆ เดือนกันยา มันจะเข้าแฮปแล้ว ดู สวย เอาความสวยพริกพันธุ์นี้มาให้เพื่อนๆดู กลัวนางจะแดงไม่ทันเนี่ย ดู เขาดกแบบว่าดอกก็ยังไม่หมดนะเพื่อนๆ ดอกก็ยังมาอีกอยู่เนี่ย อากาศเหลือ 4 องศาเมื่อคืนเนี่ย โอ้ยหนาวมากเลย เนี่ย เพิ่งเริ่มแดงนิดเดียวเองข้างล่าง จะทันไหมเนาะนี่ กินพริกขาวอีกแล้วไม่ใช่กินพริกแดง จะได้กินพริกขาวอีกแล้ว ไม่ได้กินพริกแดงเนี่ยเพื่อนๆ เอาความดกของพริกพันธุ์นี้ให้เพื่อนๆดูค่ะ เพื่อนๆชอบก็กดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ช่วงนี้ไม่ค่อยได้ทำคลิปเลย ทำงานตื่นตั้งแต่ตี 5นานๆจะได้มาถ่ายไอ้เนี้ย วันนี้เก็บพริก 5 กิโล ก็เลยทางตาหน่อย ง่วงจนจะหลับคาสวนอยู่แหละ แค่นี้นะคะเพื่อนๆ โอ้ เดี๋ยวเอาไปให้ดูอีกต้นหนึ่ง โอ้ยปวดขา เนี่ย ตะบองเพชรเราก็ปลูกนะ ดูอีกต้นหนึ่งเพื่อนๆ เดี๋ยวแป๊บนึงดูอีกต้นหนึ่ง เอาความดกมาให้ดู ก่อนนอนเพื่อนๆ ก่อนนอน ต้องเก้าอี้นั่งไม่ไหวแล้ว อุ้ย ก่อนนอนเพื่อนๆ จะได้นอนหลับฝันดี ใครชอบกินพริกก็ไม่ใช่ฝันหวานนะ Hot Dream <laughs> นี่ดู ดกไหมเพื่อนๆ ดู เนี่ยคือไม่แตะต้องเขาเลย จะปล่อยให้เขาแดงเนี่ย สวยมากต้นเนี้ย สวยแบบเราขนาดเรายังไม่กล้ากินเลย นั่งดูอย่างเดียวโอ้ยโทษทีค่ะ นี่ เอ้ยคุณ เพื่อนๆ มันดกไปว่า มีเพื่อนขอพันหลายคนอยู่ถึงไม่กล้าแตะจะปล่อยให้มันแดงเยอะๆแล้วจะเก็บไปแจกเขา เขาอยากได้พันธุ์ ตอนแรกก็นึกว่ามันจะเป็นกลายพันธุ์แบบเม็ดเล็กๆรีบๆโหพอเขาติดลูกแค่นั้นแหละ งงเลยอะ ไม่เคยเห็นพริกอะไรดกขนาดนี้ มันก็กลายพันธุ์มาเนี่ยแต่ว่าเราไม่รู้พันธุ์อะไรมันกลายกับพันธุ์อะไร สวยไหมเพื่อนๆแดง แดงส้ม เนี่ย เผ็ดกรอบ พริกพันธุ์นี้เผ็ดหอมกรอบ ถ่ายใกล้ๆเพื่อนๆดู มันทุ่มหนึ่งแล้วมันไม่ค่อยชัดมาก มือก็เลอะเทอะมากเลยนะเพื่อนๆ <laughs> เก็บพริก มือดำปีเลยเดี๋ยวต้องไปขัดอีกพรุ่งนี้ต้องไปทำอาหารเช้าให้คนแก่อีก มือไม่ต้องดูนะเพื่อนๆดูพริกสวย พริกสวยมากเนาะ ต้นนี้ได้เยอะมากเลยเนี่ย ได้เยอะจน ต้นเนี่ยต้นเซเลยดีนะตอนลมมาไม่หัก นี่ ฮอร์โมนไข่จริงๆนะเพื่อนๆฮอร์โมนไข่เดี๋ยวจะมาให้ดู ไอ้เก้าอี้ล้มไอ้ อุ้ย ฮอร์โมนไข่ นี่ ยังอยู่นี่อยู่เลย เอาเปิดยังไงล่ะมือเดียวเดี๋ยว ฮอร์โมนไข่ผสมน้ำ5 ลิตรนะอัน รดให้เขานี่เห็นไหม ฮอร์โมนไข่ผสมนม ผสมนมผสมยาคู เข้าไปในนี้ เนี่ย แต่ว่าตอนทำใหม่ๆหอมมากเลยแต่ตอนนี้กลิ่นไม่น่ารับประทานเลย ปิดไว้ก่อน มีเวลาเราก็รดให้เขา เอ้า นี่ ให้เพื่อนๆดูอีกแป๊บหนึ่งดอกดาวเรืองก็สวยๆเพื่อนๆดู พระ สามีก็ยังทำหิ้งพระไม่เสร็จเลยดาวเรืองจนโรยหมดแล้ว อุตส่าห์ปลูกดาวเรืองอ้อมบ้านเลยจะเอาไว้ ร้อยมาลัยไหว้พระ นี่ดูพริกดีกว่า ดูมันดกแบบว่า ทุกข้อเลยนะเพื่อนๆดู มันมีแบบทุกข้อทุกข้อแล้วข้อสั้นๆนะไม่ยาวนะด้วย ข้อสั้นๆสั้นๆสั้นๆติดลูกถี่มากเลย เห็นไหม แล้วมันไม่ใช่แบบอันนี้ก็แบบ ช่อหนึ่งสองลูกเงี้ยนี่ ช่อหนึ่งสองลูกเงี้ย เบียดกันออก ฉีดฮอร์โมนไข่ให้แล้วคั่วข้าวเหนียวดีด้วย จริงๆพริกจะเป็นคั่วเปาะเปาะเปาะเวลาโดน อันนี้คั่วเหนียวดีด้วยเนี่ย นั่งสะออนพริกอยู่เพื่อนๆหัวเย็นหมดแล้ว นั่งสะออนพริก เดี๋ยวจะพาไปดูผัก ไหนๆก็ดูแล้วก็ให้พาเพื่อนๆมาดูฟักทองเลยนี่ ต้นนี้ต้นลูกนี้ลูกแรก ลูกสองลูกสามดูสีมันจะต่างกันลูกแรกนี่จะดูแก่มาก ลูกสองนี่ก็จะสีเข้มขึ้นมาอีก ลูกสามนี่ก็จะ สีอ่อนลงมาหน่อยยังเขียวเยอะอยู่ ยังไม่แก่จัดเหมือนลูกแรกเนี่ย ไอ้ลูกนี้อีกเครือหนึ่งลูกเขาไม่ค่อยใหญ่ รั้วหักเลยหนักมากเพื่อนๆ คิดว่าเกือบ10 กิโล เนี่ย หนักมาก ฟักทองอิตาลีลูกนี้ยิ่งหนักเนี่ยลูกแรกนี่อ๋อยกไม่ขึ้นจริงๆหนักจริงคิดว่า10 กิโลนะเนี่ย เดี๋ยวจะลองไปชั่งดู เดี๋ยวจะยกเข้าบ้าน เมื่อคืนนี้หนาวหนาวเนี่ย เห็นไหมเพื่อนๆทุ่มหนึ่งอากาศยังประมาณนี้ ดูข้างบนเนาะ บ้าน หนาว เดี๋ยวจะให้เพื่อนๆดูสวน รกรก เครือฟักแม้ว ตะไคร้ อันนี้ดอกเก๊กฮวย ซื้อจากเพื่อนคนไทย เขาบอกเป็นเก๊กฮวยไทย ดก รกไม่ใช่รก รกมากๆ อุ้ยตาย ดอกนี้นึกว่าจะออกช่วง Frühling มันเพิ่งออกมา สวย มันเป็นหัวเหมือนหัวหอม เอาสวยอยู่นะเนี่ย อันนี้ต้นบัวหิมะเพื่อนๆ เพื่อนๆรู้จักนะ บัวหิมะเนี่ย ปีนี้หัวดกด้วย แดดเขาดี บัวหิมะ ปลูกอยู่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้ากอ เนี่ย บัวหิมะ เดี๋ยวขุดหัวแล้วจะให้เพื่อนๆดู ดูพริกกะเหรี่ยงเพื่อนๆ ขาวเต็มเลย ดกมาก อันนี้ก็ดกเนี่ย ขาวเต็มเลยนี่ ยังไม่มีเวลาเก็บเลย ทำงาน โอ้ยตายแล้ว นี่ อันนี้ไอ้ขาวมณี ปลูกต้นแบบห่างๆเลยนะตอนแรกนี่ ตอนนี้หาทางเดินไม่มีเลยเนี่ย แน่น มันแตกพุ่มเนี่ย ดกมากเพื่อนๆ ดู ดูนิ่งๆ เอาก็เลยลามไปใหญ่เลยทีนี้ เอาว่าจะให้เพื่อนๆดูนิดเดียว พริกค่ะเพื่อนๆ พริก เพื่อนคนไหนชอบก็กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ แล้วฝากติดตามด้วยนะคะเพื่อนๆ ขอบคุณค่ะที่เข้ามาชม